ที่ห้องประชุมหมื่นจงชั้น 1 อาคารเฉลิมพระเกียรติฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ นางสาวพัชรี สารสิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นประธานเปิดการประชุมมอบนโยบายและแนวทางการขับเคลื่อนส่งเสริมวินัยการออมกับกองทุนการออมแห่งชาติ หรือ กอช.ในระดับพื้นที่ มีนางจารุรักษ์ เรืองสุวรรณ เลขาธิการคณะกรรมการกองทุนการออมแห่งชาติ เป็นวิทยากรบรรยายในหัวข้อ การสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับ กอช.และนางสาวสิริวรรณ กมลวิเชียร ผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารองค์กร วิทยากรจากสถาบันคุ้มครองเงินฝากร่วมการบรรยาย โดยนางสาวพัชรี สารสิน รองผู้ว่าราชการจังหวัด กล่าวว่าส่วนราชการด้านการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษาและทุกภาคส่วน ให้ความสำคัญในการประชุมมอบนโยบายและแนวทางการขับเคลื่อนส่งเสริมวินัยการออมกับ กอช.ร่วมกันส่งเสริมให้คนไทยแรงงานนอกระบบ รวมทั้งนักเรียนนักศึกษาในจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้ตระหนักถึงการวางแผนทางการเงิน บริหารเงินของตนเอง ซึ่ง กอช.เป็นอีกหนึ่งกลไกที่ช่วยสร้างวินัยการเงินให้กับเยาวชนและประชาชนทั่วไป ให้ผลตอบแทนที่ดี และเป็นหน่วยงานที่มีความมั่นคงทางการเงินในวัยเกษียณ ให้กับนักเรียนนักศึกษา เกษตรกร ผู้ประกอบอาชีพอิสระ โดยเริ่มต้นออมได้ตั้งแต่วัยเรียนอายุ 15 ปี จนเข้าสู่วัยทำงานถึงอายุ 60 ปี ออมขั้นต่ำ 50 บาท สูงสุด 30,000 บาทต่อปี พร้อมรับเงินสมทบจากภาครัฐสูงสุด 1,800 บาทต่อปี และมีความคุ้มครองผลตอบแทนการลงทุนไม่ต่ำกว่าดอกเบี้ยเงินฝากประจำ และเงินออมสะสม สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้เต็มจำนวน ปัจจุบัน กอช. มีเครือข่ายอำนวยความสะดวกในการให้บริการของสมาชิกหลากหลายช่องทาง ทั้งการสมัคร ส่งเงินออมต่อเนื่อง และการให้คำปรึกษาเกี่ยวกับ กอช. ทั้งหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชน ครอบคลุมทั่วประเทศ อาทิ สำนักงานคลังจังหวัด เสมียนตราอำเภอ ธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทย ธนาคาร ธ.ก.ส. ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยทุกสาขา สถาบันการเงินชุมชน ตัวแทน กอช. ประจำหมู่บ้าน ที่ทำการไปรษณีย์ไทย เซเว่นอีเลฟเว่น เทสโก้โลตัส และตู้บุญเติม อีกทั้งการออมผ่านสมาร์ทโฟน อาทิ แอปพลิเคชัน กอช. หรือ ไลน์ กอช.